สวัสดีครับทุกคนวันนี้ง่ายๆ Channel นะครับจะพาเพื่อนทุกคนนะครับ มาตั้งค่าปิดเมนูการช่วยเหลือพิเศษ accessibility service นะครับเพื่อปิดช่องโหว่ไม่ให้มิจฉาชีพเข้ามาควบคุมมือถือของเรา หรือดูดเงินในบัญชีของเรานะครับ เพราะทุกวันนี้นะครับมิจฉาชีพใช้ช่องทางนี้นะครับ เพื่อเข้ามาหลอกลวงหรือดูดเงินในบัญชีของเรา ถ้าเราเปิดเมนูการช่วยเหลือพิเศษ accessibility service ทิ้งเอาไว้นะครับ มิจฉาชีพอาจจะใช้ช่องทางนี้ในการดูดเงินในบัญชีของเราก็ได้นะครับ ดังนั้นเราต้องปิดนะครับสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อ xiaomi redmi นะครับ เพราะ สอง ยี่ห้อนี้นะครับ เมนูมันเหมือนกันนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่การตั้งค่า เลือกตั้งค่าเพิ่มเติม เลือกการช่วยเหลือพิเศษ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆไล่ปิดทุกเมนูให้ครบนะครับ เมื่อเราปิดเมนูการช่วยเหลือพิเศษเรียบร้อยแล้วนะครับ มิจฉาชีพไม่สามารถที่จะเข้ามาควบคุมมือถือของเรา หรือดูดเงินในบัญชีของเราได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะใช้เมนูการช่วยเหลือพิเศษ เราก็สามารถเปิดขึ้นมาได้นะครับ เสร็จแล้วให้เราปิดทุกครั้งนะครับ เมื่อเราใช้เมนูนี้เสร็จแล้วนะครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพเข้ามาควบคุมมือถือของเรา และดูดเงินในบัญชีของเรานั่นเองนะครับ สวัสดีครับ